มีเงินมาให้เราดูเนี่ยเจ็ดล้านเกือบแปดแสนบาท ขาดทุนอยู่ล้านกว่าบาท หุ้นไทยเนี่ยนอกจากจะโหลดไว้เยอะแล้วนะครับ ยังมีหุ้นไทยซ้ำซ้อนถึง ห้ากอง ขาดทุนทุกกองเลย
ครับ
ขาดทุนเยอะสุด เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
ต้องฟื้นตัวถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบสาม
ครับ
เท่าอ่ะ ถึงจะกลับมาเท่าทุน
อืม
มันเป็นไปได้เหรอกองทุนหุ้นไทยที่ เอ็น เอ วี จะลงมาถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
คือเหลือแค่หนึ่งในสี่เองนะครับ
อืม
เป็นไปได้จริง
กองทุนผสมเหมาะกับคนที่ไม่อยากจัดพอร์ตเองไหมครับ
ในกองผสมเนี่ยมีความยากอยู่ อะไรจะผสมกับอะไรบ้าง สัดส่วนเท่าไหร่เนี่ย บางทีเราอาจจะไม่เห็นชัดๆ อาจจะวิเคราะห์ยากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับอู่ซ่อมพอร์ต อี พี ที่ แปดสิบหก นะครับ อี พี นี้มาพบกับคุณป้อ อายุ ห้าสิบสาม ปี พี่เก่งช่วยเล่ารายละเอียดพอร์ตของคุณป้อหน่อยครับ
พี่ป้อนะครับ
ครับ
มีความเสี่ยงที่ทำซูเทสเนี่ยระดับ สาม ปานกลางนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับ
ครับ
Life Stage นะ คือระดับสามเหมือนกัน ก็จะจัดพอร์ตให้ในระดับนี้ได้ตรงตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่ป้อเนี่ยรับความเสี่ยงจากสินค้าโภคภัณฑ์ก็ได้ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็ได้
ครับ
ภาพรวมของพอร์ตนะครับ พี่ป้อมีเงินมาให้เราดูเนี่ย ถ้าเป็นต้นทุนนะครับ เจ็ดล้านเกือบแปดแสนบาท เยอะนะครับก็ก็
ครับ
ห้าสิบสาม แล้วแหละ แล้วก็เก็บหอมรอมริบมานะครับ แต่ในพอร์ตเนี้ยขาดทุนอยู่ล้านกว่าบาท
อืม
นะครับ เหลือเงินมาให้เราดูเนี่ยหกล้านเจ็ดแสนกว่าบาท ขาดทุนอยู่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
รายละเอียดที่น่าสนใจบางตัวเดี๋ยวพาไปดู
ครับ
แต่ว่าเราต้องไปโหงวเฮ้งพอร์ตพินาศก่อน
ครับ
นะครับ ข้อแรกจัดพอร์ตตามความเสี่ยงหรือเปล่านะครับ ระดับความเสี่ยง สาม เนี่ยควรจะมีหุ้นประมาณครึ่งหนึ่งคือ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องย้ำท่านผู้ชมด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราปรับตาราง Asset Allocation ใหม่แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ อันนี้ก็ถือตามแบบนั้นไปเลย เราก็ควรจะมีตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่ป้อเนี่ยมีหุ้นมากเกินไปคือเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับตราสารหนี้น้อยเกินไป
อืม ครับ
ข้อที่สองครับ มี asset class ครบไหมนะครับ ทองคำไม่มี แล้วก็ REIT ก็ไม่มีนะครับในพอร์ตเนี่ยมีกองทุนตราสารหนี้
อืม ครับ
ตราสารทุน แล้วก็กองทุนผสมเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ข้อที่สาม asset class เนี่ยกระจายเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ส่วนที่เป็นหุ้นเป็นหุ้นไทยเยอะมากเลยนะครับ
อืมครับ
เรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นหุ้นไทยนะมีหุ้นต่างประเทศนิดหน่อยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ออกไปในหลายพื้นที่ที่น่าสนใจน่าเสียดาย ข้อที่สี่ซ้ำซ้อนกันหรือเปล่านะครับ หุ้นไทยเนี่ยนอกจากจะโหลดไว้เยอะแล้วนะครับ ยังมีหุ้นไทยซ้ำซ้อนถึง ห้ากอง
อืม
ด้วยกันนะครับ เรียกว่าขาดทุนทุกกองเลย
ครับ
ขาดทุนเยอะสุดนะครับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
เป็นหุ้นไทย เดี๋ยวพาไปชมนะนิดแตะไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนข้อห้าแน่นอน อ่ะ บอกไปแล้ว มีขาดทุนลึกแค่ไหนนะครับ เราเคยมองกันว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ ของพี่ป้อเนี่ยมีกองที่ขาดทุนลึกถึง เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ต้องฟื้นตัวถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบสาม
ครับ
เท่าอ่ะ ถึงจะกลับมาเท่าทุน
อืม
และนี้เป็นกองหุ้นไทย ถ้าหุ้นไทยเนี่ยฟื้นไปถึง อีกเกือบสามเท่านะครับ ดัชนีเราจะอยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน จุด
อืม
นะครับซึ่งโอกาสค่อนข้างยากในเวลาอันใกล้นะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องพาไปปรับใหม่ที่ปลายทางนะครับแต่ว่าต้องบอกอีกครั้งว่ากองนี้มีคุณสมบัติเป็นกองที่จ่ายปันผลนะครับเดี๋ยวเราเทียบให้ดูแบบแฟร์ๆครับ
ครับ อืม ครับ
มาถึงตัวอย่างบางกองในพอร์ตที่อยากยกมานะครับ ส่วนที่ขาดทุนลึกเนี่ยแน่นอนครับ หุ้นไทยนะมีอยู่ห้ากองเนี่ยกองหนึ่งก็ขาดทุนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กองหนึ่งขาดทุนไป สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากองนี้ที่ขาดทุนลึกเนี่ยเพื่อความยุติธรรมกับเขานะครับ
อืม
เขาเป็นกองที่จ่ายปันผลนะ กองนี้เนี่ยพี่ป้อถือมา สิบ กว่าปี
อืมครับ
นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แต่ว่ามันน่าเสียดายจุดหนึ่งครับน้องสมาร์ท
ครับ อืม
พี่ป้อเข้าตอนที่เป็นดอยพอดีนะครับตอนแรกเนี่ยผมเห็นข้อมูลนี้นะครับ
อืมครับ
ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ ถึงกับต้องให้ทีมงานเนี่ยเช็คให้ละเอียดถี่ถ้วนว่ามันเป็นไปได้เหรอกองทุนหุ้นไทยที่ เอ็น เอ วี จะลงมาถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
คือเหลือแค่หนึ่งในสี่เองนะครับเป็นไปได้จริง
อืม
สิบสอง ปีที่พี่ป้อถือมาเนี่ยเขาจ่ายปันผลออกมาประมาณ สิบ บาทต่อหน่วยนะครับ
อืม
ถ้าบวกกลับเข้าไปเอาคร่าวๆนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้คำนวณละเอียดเนี่ย
ครับ
กองทุนนี้จะสุทธิเนี่ยขาดทุนอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือขาดทุนอยู่ดี
อืม
แต่ว่าไม่ถึงกับ
ครับ
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะถ้าบวกกลับปันผลนะครับ
อืม
แต่ว่าที่ขาดทุนอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ได้หักภาษีณที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของการจ่ายปันผลด้วยนะครับ แปลว่ากองนี้นะครับ จ่ายปันผลออกมาประมาณ สิบ บาทต่อหน่วยนะ ถ้ารวมภาษีหักที่จ่ายนะครับ
ครับ
พี่ป้อจะได้เงินเข้ากระเป๋าไปจริงเนี่ยแค่ประมาณ เก้า บาท
อืม
เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ขณะที่ต่อให้กองทุนนี้โดยเนื้อผ้าอาจจะไม่ได้ดีมากในช่วงที่ผ่านมา แต่ถ้าเป็นกองปกติไม่จ่ายปันผลเนี่ย พี่ป้อจะยังมีเงินเหลืออยู่กับตัวถึงอีก หนึ่ง บาทต่อหน่วย ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ราคาหน่วยลงทุนเขาประมาณ
ครับ
สี่ บาทกว่าๆ ถ้าบวกไปอีก หนึ่ง บาท ห้า บาทกว่าๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของราคาตลาดปัจจุบันเลยนะครับก็
ครับ
น่าเสียดาย ภาพรวมของทั้งพอร์ตต้นทางเนี่ยต้องเป็นปรับใหม่ให้ที่ปลายทางทั้งหมดเลยครับ
ครับ ต่อไปเรามาดูแสงสว่างปลายอุโมงค์กันครับพี่เก่ง
มี สิบสาม กองครับ แล้วก็มีการกระจายลงทุนทั่วโลกตามสไตล์
ครับ
Treasurist Fund Port Pro ให้เห็นภาพรวมนะครับ เราเริ่มต้นด้วยโหงวเฮ้งพอร์ตพินาศครับ เพื่อชี้ปัญหาก่อนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่มาหาเราเนี่ยก็จะครบ ห้า โหงวเฮ้งกันนะครับ
อืม
แล้วก็จะใช้กระบวนท่า
ครับ
Treasurist Fund Port Pro มาช่วยจัดพอร์ตให้นะครับแต่ว่ากองทุนทุกประเภทที่อยู่ในเรดาร์เราเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมาะสมที่ลงทุนได้ตลอดเวลาทั้งหมดนะครับ
ครับ
เรามีเครื่องมืออีกอันนึงที่เรียกว่า Treasurist Fund Traffic Control เอาไว้ช่วยดูว่าอะไรที่ถือได้อะไรที่จะต้องรอไปก่อนนะครับมีหลายองค์ประกอบด้วยกัน
ครับ
สิบสาม กองของปลายทางนะครับ ตราสารหนี้เป็นส่วนใหญ่แน่นอนนะ เพราะว่าพี่ป้อเนี่ยความเสี่ยงระดับ สาม นะครับ รับโอกาสได้ผลตอบแทนประมาณระดับ สาม จาก ห้า ก็จะมีกองตราสารหนี้เยอะหน่อยนะครับ กองแรกเป็นของบลจ.เกียรตินาคินภัทรนะ ข้างในเนี่ยเป็นตราสารหนี้ภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับหนึ่งปีย้อนหลังบวกไป
อืมครับ
สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ อีกกองเป็นของบลจ.ไทยพาณิชย์นะ เป็นภาครัฐล้วนๆนะครับ หนึ่งปีย้อนหลังบวกไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อีกกองเป็นทองคำของ เอส ซี บี แบบไม่ hedge ย้อนหลัง หนึ่งปีบวกไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ย้อนหลังหนึ่งเดือนอาจจะย่อลงมาบ้าง
ครับ
แต่ว่าระยะกลางถือได้อยู่ มาถึงกลุ่มกองอสังหาก็เป็นของ เอส ซี บี เหมือนกันนะครับ ย้อนหลังหนึ่งปีบวกไป เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
มาถึงกลุ่มใหญ่นะครับ ตราสารทุนเนี่ยให้สัดส่วนไปเลย สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราพาไปทั่วโลกเลยนะ
อืม
หุ้นเทคสัดส่วน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดิมมีเยอะกว่านี้นะครับเราทอนสัดส่วนลงมาให้อยู่ในระดับที่ไม่ตื่นเต้นเกินไป
ครับ
แต่ว่ายังเป็นตัวหลักของพอร์ตอยู่นะครับย้อนหลังหนึ่งปีหุ้นเทคยังบวกถึง
ครับ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หนึ่งเดือนสามเดือนก็เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มาถึงหุ้นสหรัฐที่เป็นหุ้นใหญ่นะครับ มีสัดส่วน เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
หนึ่งปีเขาก็บวกเยอะนะครับ ยุโรป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งปีบวกไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่เรียงมาถึงญี่ปุ่นเกาหลีที่เป็นกลุ่มตลาดพัฒนาแล้วนะครับก็มีกันครบถ้วนตามสัดส่วนที่เหมาะสม
ครับ อืม
มาถึงแถวนี้บ้างเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องมีกองทุนหุ้นจีนนะครับหนึ่งปีบวกไป
ครับ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หุ้นเวียดนามขอข้ามไปอันนี้ก่อน บวกไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับสัดส่วนเท่ากับหุ้นไทยนะที่เราจัดให้เนี่ยหนึ่งปีอาจจะติดลบนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงหนึ่งเดือนสามเดือนเนี่ยแนวโน้มก็ยังถือได้นะครับกองสุดท้ายของพอร์ตครับยังเป็นหุ้นธุรกิจบล็อกเชนของบลจ.
ครับ
Asset Plus นะหนึ่งปีเนี่ยเขาบวกไป
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
แล้วก็หนึ่งเดือนเนี่ยอาจจะติดลบเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่ากองทุนนี้เนี่ยตามคำแนะนำของเราเนี่ยให้เข้าถือลงทุนมาหลายเดือนมากแล้วนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาตั้งแต่ต้นคำแนะนำเนี่ยยังได้ผลตอบแทนเป็นบวกอยู่เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้แนวโน้มระยะกลางยังเป็นขาขึ้นอยู่แม้จะย่อลงมานะครับ
ครับ
แต่ถ้าแนวโน้มเขาเปลี่ยนทางเมื่อไหร่ เดี๋ยวทีมงานเราจะแนะนำให้ออกจากกองนี้ วันนี้เราถ่ายทำกันวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ แนวโน้มระยะกลางยังถือได้อยู่นะครับ แล้วก็กองนี้เนี่ยมีสัดส่วนแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตเท่านั้นเองครับ ภาพรวมของพอร์ตพี่ป้อที่ปลายทางนะครับ มี สิบสาม กอง มีเงินมาให้เราดู หกล้านเจ็ดแสนกว่าบาท หนึ่งปีย้อนหลังบวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสาม
อืมครับ
เดือนก็บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเลขทั้งหมดในตารางนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว จบไปแล้วนะครับ ถึงมานำแสดงให้ดูได้ แต่เพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นตัวเลขที่ผ่านมาได้ชัดเจนขึ้น แต่ทุกกองเนี่ยย้ำว่าแนวโน้มระยะกลางถือลงทุนได้ครับ มาถึงช่วงคำถามท้าย อี พี แล้วครับ
ครับ คำถามแรกจากคุณแอปเปิลครับ กองทุนผสมเหมาะกับคนที่ไม่อยากจัดพอร์ตเองไหมครับ
บางมุมอาจจะคิดว่าเหมาะสม
อืม
นะครับก็ง่ายดีหนึ่งกองเนี่ยก็ได้ครบถ้วนนะครับ
ครับ
แต่ว่าในกองผสมเนี่ยมีความยากอยู่นะครับ ที่อยากจะชวนผู้ลงทุนเนี่ยได้ทำความเข้าใจคือว่าอะไรจะผสมกับอะไรบ้าง สัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่เห็นชัดๆ อาจจะวิเคราะห์ยากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้จัดการกองทุนเป็นหลักนะครับ ขณะที่ถ้าเราเนี่ยไม่มีเวลาดูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคนช่วยจัดพอร์ตให้ แต่เราเห็นไส้ในชัดๆนะว่ามีอะไรบ้างสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้เราอาจจะสบายใจได้ไปอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ คำถามต่อไปจากคุณแก้มครับ ถามว่าสำหรับการลงทุนระยะสั้นประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ย ที่ต้องการรักษามูลค่าเงินต้นเป็นหลัก ควรใช้สินทรัพย์ประเภทไหน และมีสัดส่วนที่เหมาะสมอย่างไรบ้างครับ
ถ้าเรามีเป้าหมายระยะสั้นไม่เกิน สาม ปีนะครับ เราสามารถใช้ หลักการของ Life Stage เนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้นะครับซึ่งถ้าบอกว่าเราเกษียณที่ประมาณ
ครับ
หกสิบ นี่นะครับ ถ้าเรามีเวลา สาม ปีก็คืออายุประมาณ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็จะอยู่ใน Life Stage ที่ระดับ สอง ต้องรับความเสี่ยงได้ปานกลางข้อต่ำแล้วนะครับ ซึ่งพอมาดูพอร์ตมาตรฐานนี้นะครับสำหรับระดับนี้เนี่ยก็จะต้องมีตราสารหนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตราสารทุนไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กองทุนด้านอสังหาริมทรัพย์อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้มีโอกาสไปถึงเป้าหมายในอีกไม่เกิน
ครับ
สาม ปีได้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าเราจำกัดความเสี่ยงไว้
ครับ
แต่ว่าโอกาสได้ผลตอบแทนที่จะสูงกว่าระดับอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ
ครับ
ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีด้วยนอกจากนั้นนะครับ
ครับ
ถ้ามันเป็นการตั้งแผนระยะสั้นทันทีเลยเนี่ย ไม่ได้เป็นการเก็บสะสมเงินมาแบบอายุผ่านช่วงเวลาต่างๆ ตามปกติ อาจจะต้องมีการเติมเงินใหม่เข้าไปด้วยนะ จะหวังผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างเดียว ให้มันโตทันเป้าหมายอาจจะเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับ เช่น รับความเสี่ยงระดับสองแต่ว่าจะต้องเติมเงินใหม่เข้าต่อเนื่องด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้มันมีเครื่องมือช่วยคำนวณได้อยู่แล้วว่าจะต้องเติมเงินใหม่เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ผลตอบแทนที่ได้จากเงินลงทุนเองเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ครับ
จบกันไปแล้วครับสำหรับอู่ซ่อมพอร์ต อี พี ที่ แปดสิบหก นะครับ โดยสรุปของตอนนี้นะ ต้นทางเนี่ยมีหุ้นไทยเยอะเลยนะครับ แล้วก็ขาดทุนลึกหลายกองนะครับ เป็นกองจ่ายปันผลด้วยนะครับ บวกกลับแล้วเนี่ยยังขาดทุนอยู่เลยนะครับ ต้องมาจัดใหม่ให้ที่ปลายทางครบๆลงทุนทั่วโลกครับ ส่วน สอง คำถามท้าย อี พี นะก็เป็นเรื่องของกองทุนผสมนะครับ ที่จะต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าสะดวกแต่ว่าตอบโจทย์จริงหรือเปล่านะครับ รวมถึงการลงทุนตามแผนระยะสั้นไม่เกิน สาม ปีเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้หลักของ Life Stage มาช่วยได้ครับ
สำหรับผู้ลงทุนท่านใดที่ต้องการซ่อมพอร์ตกับ Treasurist นะครับ สามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้ที่ช่องทางที่แสดงอยู่หน้าคลิปนี้ได้เลยครับ